ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังมากมายนะครับ เพราะว่าไปตลาดมื้อนี้ของก็บ่ค่อยมีครับ ผมไปซื้อผักก็บ่ค่อยมี ของลงหน่อยแฮง มื้อนี้ผมสิก็เลยได้ผักมา ก็ว่าสิเฮ็ดซุปมะเขือนะครับ แต่ของมันก็ได้บ่ครบ แต่ก็คงสิบ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าแล้วแต่คนมัก เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งว่ามีหยังแหน่ครับ นี่สำหรับวัตถุดิบนะครับ ก็มีมะเขือ พริก แล้วก็หอมที่ผมซอยไว้แล้วครับ แต่ผมก็สิ พอดีมันบ่มีผักนะครับ ผมก็สิเอา สิทอดไข่ชะอม ไข่ผมก็เปลี่ยนไว้แล้ว ชะอมผมก็เด็ดไว้แล้วครับ กับอีกเมนูหนึ่งก็คือ ทอดหมูครับ ตอนนี้ผมหมักไว้แล้วครับ ผมหมักไว้เรียบร้อยครับ มื้อนี้ก็สิมีประมาณสามอย่างครับ ก็คือซุปมะเขือ กับไข่ชะอม แล้วก็ทอดหมูนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิต้มมะเขือก่อนครับ ก็ใส่พร้อมกันไปกับพริกเลยครับ พริกใส่ไปเลยครับ ผมสิเอาเกลือใส่หน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผมสิยกขึ้นเตาเลยครับ ก็เฮ็ดกินหม่องระเบียงคือเก่านะครับ ต้องต้มก็ใช้เวลาแหน่จักประมาณ 20 นาทีหรือ 25 นาทีก็ประมาณนี้ก็คงสิเปื่อยนะครับ ก็เอาแต่พอมันเปื่อยหน่อยหนึ่งก็ตำได้เลยครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับ ก็สิมืดจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง เฮ็ดกินหม่องระเบียงคือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวผมก็รอต้มน้ำ เดี๋ยวผมสิไปต้มมะเขืออยู่ ผมก็สิตีไข่ใส่ผักขาเลยครับ หรือชะอมนี่แหละครับ เดี๋ยวผมสิตีไข่ใส่ปรุงเตรียมถ้าทอดต่อนะครับ ผมสิใส่ไข่สามหน่วยนะครับ ตีไปเลย ผักก็ กำหนึ่ง 10 บาท ซื้อตลาดนะครับ กำละ 10 บาท ใส่ไข่สามหน่วย คงสิพอดีแหละครับพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดกินเอง ปรุง เพราะว่ามันต้องปรุงหน่อยเพื่อให้มันมีรสชาตินะครับ ใส่ผงชูรส กับน้ำปลา ส่ำนี้ก็พอแล้วครับ แล้วก็ตีเลย แล้วก็ตีให้ ตีไปเรื่อยๆครับ ให้มันทั่ว แล้วก็เตรียมถ้าขึ้นกระทะเลยครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนทอดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สุกแล้วครับ ตอนนี้ สุกแล้ว เดี๋ยวผมจะทอดไข่ชะอมต่อเลยครับ ว่าทำเวลาครับ ย้านมันมืดครับ ตั้งกล้องก่อนครับ มุมมันแคบเนี่ยเด้อครับพี่น้อง จะขยับกล้องหน่อยหนึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวน้ำมันเดือดจักหน่อยครับ น้ำมันยังบ่ทันเดือด น้ำมันเดือด สุกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะทอดหมูต่อเลยครับ สิใส่ทีเดียวหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิมาซุปมะเขือเลยครับ ขณะที่ว่าทอดหมูอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเอาพริกใส่ลงไปแล้วก็ตำเลยครับ ค่อยๆตำเลยครับ เพราะว่าพริกก็คือพริกที่ต้มไปพร้อมกันกับมะเขือเลยครับ พริกมันสิมีน้ำเนี่ยครับ คันต้มนำกันมันสิมีน้ำนะครับ ต้องค่อยๆตำ ตอนนี้ผมเอามะเขือใส่ไปแล้วครับ ตำไปโลด ค่อยตำเลยครับ เพราะว่ามะเขือมันก็มีน้ำหลาย นี่ใส่มะเขือไปแล้ว ส่วนผสมก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ก็มีผงชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาแดกนะครับ สามอย่าง แต่บางคนเพิ่นบ่ใส่ผงชูรสก็มีครับ มันแล้วแต่นะครับ แล้วผมสิปรุงเลยครับ ผงชูรส แล้วแต่มักเด้อครับ ใส่หลายก็ บางคนเพิ่นก็มักหลายก็มีเนาะ ใส่หลายก็แซ่บหลายเพิ่นว่า ใส่น้อยก็แซ่บคือเก่านะครับพี่น้อง น้ำปลาใส่ แล้วก็น้ำปลาแดกครับ น้ำปลาแดกผมบ่ใส่หลายหรอกครับ ใส่พอแต่มีกลิ่นหอมนะครับ สิคนเอาก็ได้ครับตอนนี้ เพราะว่ามันตำแหลกแล้วนะครับ ก็ซิมเบิ่ง แซ่บอยู่ครับ ก็ผักที่เตรียมไว้ก็หอมครับ หัวหอมซอยครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็พวกหอมที่ว่าต้นหอมหยังซอยไว้อยู่ในนี้นะครับ ใส่ไปโลดครับ คนเอา ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วครับพี่น้อง น่ากินบ่ครับ สำหรับกับข้าวมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สามอย่าง ก็มีซุปมะเขือครับ ซุปมะเขือ ไข่ชะอมครับ ไข่ชะอม แล้วก็เมนูสุดท้ายก็ทอดหมูครับ สามอย่างครับ มื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยครับ สำหรับกับข้าวมื้อนี้ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีครับ สามอย่างเมนูมื้อนี้ก็มีซุปมะเขือ ไข่ชะอม แล้วก็ทอดหมูครับ สามอย่าง เป็นเมนูวันเสาร์เฮ็ดกินง่ายๆครับผม ไปตลาดมาก็ขอฝากไว้นำแน่เด้อครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ก็ฝากช่องไว้นำแน่เด้อครับ บ่าวพิศศรีสะเกษคือเก่านะครับ สำหรับขอบคุณคนที่ว่าเบิ่งจบทุกคลิปนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณหลายๆครับ